วันนี้นะคะก็จะมาบอกการยื่นวีซ่าจีนแบบธรรมดาเนี่ยเวลายื่น 4 วันทำการ แล้วก็แบบด่วนนะคะ ใช้เวลายื่น 3 วันทำการ ส่วนค่าธรรมเนียมเป็นยังไงมั่งนั้นมาดูค่ะ โอเค ก็คือตารางนี้นะคะเป็นตารางแสดงค่าธรรมเนียมในการยื่นวีซ่าประเภทต่างๆนะคะ ของสถานทูตจีน อันนี้คือเอามาจากเว็บไซต์ของศูนย์ รับยื่นวีซ่าที่กรุงเทพนะคะ จากในคลิปค่ะ เราตัวอย่างเราจะยกแค่ คนไทย ยื่นวีซ่าแค่เข้าออก1ครั้งนะคะ เข้าออกประเทศจีน1ครั้ง ค่าธรรมเนียมในการ ยื่นแบบธรรมดาแล้วก็แบบด่วน แบบธรรมดาบอกไปแล้วตะกี้ว่า ใช้เวลายื่นในการยื่น4วันทำการ แบบด่วนก็คือ3วันทำการนะคะ ส่วนแบบด่วนพิเศษอันนี้ เราไม่แน่ใจว่าเป็น2วันหรือว่าภายในวันนะคะ อันนี้ก็คือไม่แน่ใจเหมือนกัน แต่ไม่ใช่ว่าจะมีทุกที่นะคะ ไม่ว่าจะเป็น ที่สถานทูตที่ขอนแก่นหรือว่าสงขลาเองก็ดี คืออยากให้ทุกคนโทรไปสอบถามก่อนว่ามีบริการแบบนี้ไหม ที่ขอนแก่นเนี่ยเขาจะมีให้แค่เข้าออกได้ครั้งเดียวนะคะ ส่วนใครอยากเข้าออกหลายครั้งหรือ2ครั้ง ก็คือแนะนำไปที่ศูนย์ยื่นวีซ่านะคะ ที่กรุงเทพ ก็คือ ค่าธรรมเนียมในการยื่นเข้าออกครั้งเดียวนะคะ แบบธรรมดา 1,700 บาท ดูในช่องนี้ บอกอยู่แล้วว่าค่าธรรมเนียมจากสถานทูตจีนนะคะ ที่เรียกรับนะคะ ก็คือ 1,000 บาทในการเข้าออกประเทศจีน 1 ครั้ง ยื่นแบบธรรมดา 4 วันทำการนะคะ ส่วนตรงนี้ค่ะ ตารางนี้ เป็นค่าธรรมเนียมบริการของศูนย์วีซ่าที่เขาเรียกเพิ่มก็คือ 770 บาท ทำไมถึงก็จะเป็นที่มา จาก 1,000 บวก 770 บาท ก็จะเป็น 1,770 อันนี้นะคะมันจะไม่เหมือนกัน เพราะว่า เขาใช้บริการในการศูนย์ยื่น เขาก็เลยมีค่า ใช้จ่ายตรงนี้เพิ่มเข้ามานะคะ ก็เลยจะไม่เท่ากัน ส่วน ใครจะยื่นแบบไหนก็คืออยากให้โทรไปสอบถามก่อนว่า อย่างเช่นที่สงขลาเราจะยื่นที่สงขลาเนี่ย มีบริการอันนี้ไหมก็คือยื่นแบบเข้าออก2ครั้งได้ไหมนะคะ ต้องโทรสอบถามเขาอีกทีนึงนะคะ ว่าเขาบริการรับยื่นแบบนี้ไหม แต่จริงๆแล้วนะคะ คือการยื่นวีซ่าเนี่ยไม่ใช่ว่าใครจะไปยื่นที่ไหนก็ได้นะคะ คือสถานทูตสถานกงสุลเขาแบ่งเขตพื้นที่ในการทำงานนะคะ อย่างเช่นถ้าคนภูมิลำเนาก็คือจังหวัดเกิดเนี่ยจะอยู่ในภาคเหนือก็ต้องไปยื่นที่เชียงใหม่ อยู่ใน 20 จังหวัดภาคอีสานก็คือยื่นที่ขอนแก่น ภาคใต้ก็จะเป็นที่สงขลาหรือว่าภูเก็ตนะคะ แต่ว่าทุกภาคเลยทุกคนในประเทศไทยอ่ะสามารถไปยื่นที่กรุงเทพได้ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะคะก็คือโทรไปสอบถามของศูนย์วีซ่าแล้วก็สถานกงสุลอีกทีนึงนะคะ แล้วก็ถ้าใครจะเดินทาง มายื่นวีซ่าก็อยากให้วางแผนกันนิดนึงนะคะ เพราะว่าตอนนี้ คิวอ่ะมันไปเร็วมาก จะได้ไม่ต้องเสียเงินในการเลื่อนตั๋วเครื่องบินนะคะ มันจะได้แบบไม่ต้องเสียเวลา ไม่ต้องเสียเงินนะคะ ก็โทรสอบถามวางแผนกันดีๆ สุดท้ายก็ขอให้ทุกคนโชคดีในการยื่นวีซ่าจีนนะคะ